สบายดีทุกคนมันมีแอดมินซีมาสอนโพสคลิปในแอปมาสเตอร์โพสเนาะที่บันทึกมาจากติ๊กต็อกแล้วอ่ามาโพสในเพจโดยที่บอกให้ติดลายน้ำเนาะก็ะคืออ่าแบบนี้เนาะที่แอดโพสตลอดเนาะเนี่ยที่แอดโพสตลอดแบบนี้มันจะบอกมีลายน้ำเนาะ ขั้นตอนํำเอ็ดเนาะให้ทุกคนเข้าไปที่ติ๊กตอกเนาะกูเป็นคุณนายให้อ่าแล้วก็เลือกหาคลิปที่เฮาจะาโพดลงเพียรเเฮาเนาะเดี๋ยวกันเสียหาลองเบองคลิปที่เอาจะโพดลงเพียกันเนาะตั้งหนึงหาเบองก่อนเด้อ คลิปได้เนาะอ่าเอาคลิปคลิปนี้ก็ได้เนะเาะคลิปนี้ก็ได้เนาะทดลองเบังให้ทุกคนกดไปที่แทะเนาะกดแชะว่าเนี้มันจะขึ้นคําว่าขัดลอกลิงก์นะให้ทุกคนกดขัดลอกลิงก์เลยมันจะขึ้นว่าขัดลอกลิงก์แล้วให้ทุกคนกดปุ่มกลางเครื่องออกเลยเนาะ แล้วก็เข้ามาที่แอปตัวนี้แอปมาสเตอร์โพดนี่ที่เขาจะโพสคลิปกดเข้าไปเนาะแ้วทุกคนเห็นว่าเขาเขียนว่า URL of Facebook YouTube TikTok นะตัวนี้ให้ทุกคนมาวางลิงก์ไว้บนบนนี้เนาะลิงก์ที่เขาคัดลอกมาจากอ่า t i k t o k เหมือนกันเนาะหลังจากที่ทุกคน วางลิงก์แล้วให้ทุกคนกดคำว่าอัปโหลดวิดีโอตัวที่มันเป็นสีนดำๆนี่เนาะ<ม>นี่หลอดท่าให้มันอัปโหลดก่อนเหตุแบบนี้แมนมันจะบบม,มีลายน้ำเนาะมันจะบบม,มีลายน้ำคือเฮาบันทึกอ่าเป็นวิดีโอมาเนาะถ้าเฮาบันทึกเป็นวิดีโอมาแมนมันจะมีลายน้ำติดมานน้ำเนาะ อันนี้ก็เขียนคำคมเลยน่าสร้างนานน้อ้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้เนาะกดคำตัวที่มันเป็นทุ่งนี้น่ะทุ่งนั้นหมามว่า มา,าเป็นเพจจงนี้เนาะให้ทุกคนเลิกเอาไดเอาเพจใดก็ได้ส่วนแอดแมนมีสองเพจเนาะถ้าทุกคนอยากเลิกเอาเพจตัวเทิงกดเพจเทิงเนาะถ้าอยากเลิกเอาเพจทางลมกดตัว,ตว,ตวลมเนาะถ้าอยากเอาสองเพจจะได้เนาะให้ดสอบกันเลยแต่ว่าแอดจะเอาเพจเดียวเนาะคือเพจนี้ก็กดจนกลับเลยแล้วก็กดโพสต์ได้เลยทุกคนกดโพสต์ตัวสีดำๆเนี่ยทางลมเนี่ย เงี้ยสีพุทธให้ห้าเนาะใส่ขึ้นเดี๋ยวนีเ้เดี๋ยวรอทามันขึ้นแล้วเดี๋ยวแอนดี้เข้าไปเบิ่งเนาะ <c oughs> รอทามันบดก่อนเน,นะะานนะ โอเคแล้วละเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนประมันจะเป็นแบบใดเพจรุทธไปเลยเนาะเแอดโผล่ลงเน,น้มันก็จะ,จะบอกมีลายนำเนาะทุกคนมันจะบอกมีลายนำอยู่ทางข้งางว่าขึ้นมาติดตอกหรือเป็นซื้อคนเนาะมันจะเป็นแบบตรงซื้อคือเราแบบเฮ็ดเอาเองเลยนะโอเคทุกคนขอบใจที่เบิ่งจนจบเนาะถ้ามีความฮู้ ด้านในเ่อนายแอดสิมาบอกต่อเนาะเกี่ยวกับการโพดคลิปในเพจเนาะบางที่สีมาสอนการสร้างรายได้ในเฟซบุ๊กนำเนาะโอเคทุกคน thank you bye ๊ายบาย